ก่อนจะดูคลิปอย่าลืมกดติดตามช่องสิบทิศด้วยนะคะ ตอนที่ 315 หนังสติ๊ก ชาวบ้านในหมู่บ้านชีหลี่ได้ทยอยเก็บเกี่ยวเมล็ดถั่วที่เพาะปลูกเอาไว้ในไร่นาทั้งหมดแล้ว ในตอนนี้ทุกคนกำลังทำศึกกับสวรรค์บนฟ้ากันอยู่ ทุกเช้าตรู่ผู้คนที่ก้าวออกจากบ้านมา เป็นต้องแหงนมองฟ้า หากเห็นแสงแห่งรุ่งอรุณ ทุกคนจะรีบขนเอาข้าวสาลีและเมล็ดถั่วออกมาตากให้แห้ง แต่ถ้าเห็นเมฆดำก้อนใหญ่เคลื่อนผ่านมาเมื่อไหร่ ไม่ว่าผู้คนจะอยู่ที่ไหน ก็ต้องวิ่งหน้าตั้งกลับบ้านไปเก็บเมล็ดถั่วและข้าวสาลีที่ตากไว้ในยุ้งฉางทันที เวลาว่างที่เหลือจากการเก็บตากข้าวสาลีและเมล็ดถั่วเหล่านี้ ก็คือการตัดป่านออกจากพื้นที่เพาะปลูกกลับมาจัดการแปรรูป บ้านของเหล่าโจผู้เป็นพ่อ มีสมาชิกในครอบครัวมากมาย หลังจากช่วยบ้านของโจหูเก็บเกี่ยวเมล็ดถั่วทั้งหมดแล้ว พวกเขาก็ไม่มีงานอะไรเร่งด่วนให้ต้องทำอีก เสี่ยวเฉียนซื่อสะใภ้ใหญ่ก็เริ่มต้นแช่ถั่วเหลืองไว้ในตอนกลางคืน และตื่นขึ้นมาทำเต้าหู้2ถาดทุกเช้า เพื่อให้โจเอ้อหลางน้องชายรองนำไปขายในเมืองมณฑล ซึ่งเป็นงานที่หนักและใช้เวลานานมาก เพื่อไม่ให้กระทบกับเวลาออกจากบ้านของโจเอ้อหลาง เสี่ยวเฉียนซื่อสะใภ้ใหญ่และโจต้าหลางผู้เป็นสามี จึงต้องลุกขึ้นมาบดถั่วตั้งแต่ยามอินในทุกๆเช้า กว่าทั้งคู่จะทำเต้าหู้เสร็จ ก็ใช้เวลาที่คนอื่นๆในบ้านค่อยเริ่มตื่นนอนขึ้นมาบ้าง จากนั้นทั้งคู่ก็กลับไปนอนและตื่นขึ้นมาอีกครั้งเมื่อต้องไปทำอาหารกลางวันที่โรงเรียน ส่วนโจเอ้อหลางพี่ชายรอง ยังคงแบกหาบขนสินค้าทั้งหลายไปที่เมืองมณฑลทุกวัน มีทั้งผัก เต้าหู้และเห็ดป่า ช่วงนี้มีฝนตกชุกมาก ฝนจะตกทุกวันหรืออาจตกวันเว้นวัน ทำให้เห็ดป่าบนภูเขาแข่งกันผุดขึ้นมาราวกับหน่อไม้หลังฝนตก แน่นอนว่าโจซื่อหลางพี่ชายสี่ย่อมต้องพาน้องชาย2คนและกลุ่มหลานชายหลานสาว ขึ้นไปบนภูเขาเพื่อหาเห็ดป่าทุกวันเช่นกัน อีกอย่างที่ต้องหาด้วยก็คือฝูหลิง แต่ก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะโชคชะตาของพวกเขาไม่ดีเท่าหม่านเป่าหรือเปล่า หลายวันติดต่อกันแล้ว แต่พวกเขาไม่เจอฝูหลิงเลย อย่าว่าแต่ฝูหลิง แม้แต่เงาของฝูหลิงก็ไม่เจอ ทุกคนจึงทำได้แค่รอให้หม่านเป่าเลิกเรียน แล้วพาทุกคนขึ้นไปหาฝูหลิงบนภูเขาด้วยกันได้เท่านั้น แต่ช่วงนี้ก็รู้สึกว่าหม่านเป่าเจ้าตัวน้อยคนนั้นจะยุ่งมาก ไม่เพียงเพราะจวงเซียนเซิงมอบหมายการบ้านให้มาเยอะ แต่ยังเป็นเพราะไปซ่านเป่ากำลังจะออกเดินทางด้วย หม่านเป่ารู้สึกอาลัยอาวรณ์มาก ทุกวันหลังเลิกเรียน นางจะรีบตามไปซ่านเป่าไปที่บ้านตระกูลไปเพื่ออ่านหนังสือด้วยกัน และพูดคุยปรึกษาหารือถึงวิธีการรับมือต่างๆ เมื่อไปซ่านเป่าไปถึงหลงโจวแล้ว แน่นอนหม่านเป่ายังมอบหนังสติ๊กอันหนึ่งให้กับไปซ่านเป่าเพื่อให้เขาใช้ป้องกันตัวด้วยในสายตาของหม่านเป่าภาพลักษณ์ของเพื่อนนักเรียนในอดีตของไปซ่านเป่านั้นไม่ดีเลย เรื่องราวที่ได้รับฟังทำให้หม่านเป่ารู้สึกแย่ คนพวกนั้นชอบการต่อสู้มีเรื่องทะเลาะวิวาทกันมากที่สำคัญคือพวกเขายังใช้พวกมากรังแกพวกน้อยอีกต่างหาก เจ้ายังเอาชนะข้าไม่ได้เลยและอีกฝ่ายก็มีกันตั้งหลายคนข้าคิดว่านะมันยากมากสำหรับเจ้าที่จะเอาชนะพวกนั้นได้หม่านเป่ากล่าวในขณะที่ยัดหนังสติ๊กเข้าไปในมือของไปซ่านเป่า ดังนั้นเราต้องฉลาดห้ามต่อสู้ประชิดตัวแต่เราไม่สู้เลยก็ไม่ได้นี่เลยเราสามารถโจมตีจากระยะไกลแทนเจ้าใช้หนังสติ๊กนี้ยิงใส่พวกเขาไปเลย หนังสติ๊กอันนี้มันให้ความรู้สึกที่แตกต่างจากหนังสติ๊กที่เราเด็กๆมักจะใช้เล่นกันมันดูประณีตกว่ามาก สิ่งสำคัญที่โดดเด่นมากคือเขาไม่เคยเห็นสายยิงของหนังสติ๊กแบบนี้มาก่อนเลย ก่อนหน้านี้หนังสติ๊กที่พวกต้าโถหลานชายคนโตของหม่านเป่าทำขึ้นนั้น มักจะใช้เส้นผมหรือขนสัตว์มาผสมกันเป็นสายยิง ตรงกลางผูกกับผ้าหนาๆที่ผู้ใหญ่ใช้ทำพื้นรองเท้า หากทำขึ้นอย่างระมัดระวัง หนังสติ๊กแบบนั้นก็สามารถยิงให้คนเจ็บได้มาก แต่ส่วนใหญ่แล้วมันยิงได้ไม่ไกลนัก เพราะสายหนังสติ๊กมันไม่ยืดหยุ่นพอไปซ่านเป่าผู้ซึ่งเคยทำหนังสติ๊กมาแล้ว2 ครั้งรู้เรื่องนี้ดีที่สุดแต่ตอนนี้หนังสติ๊กอันที่หม่านเป่ามอบให้เขา ไม่เพียงแต่ตัวไม้งามจะขัดมันอย่างดี แต่ยังมีสายหนังสติ๊กที่เขาไม่เคยเห็นมาก่อนด้วย แค่ดึงเบาๆก็สามารถยืดออกได้ไกลมากพอดึงแรงๆเขาเกือบต้องเหยียดแขนสุดมือเลย หม่านเป่าเห็นแล้วก็พลอยตื่นเต้นไปด้วย นางรีบก้มลงหยิบก้อนหินขึ้นมาจากพื้นส่งให้ไปซ่านเป่า ไปซ่านเป่าจับก้อนหินไว้ในมือดึงมันออกอย่างแรงแล้วปล่อยมือหินก็พุ่งออกไป ปั้ง กระแทกหน้าต่างพุ่งทะลุเข้าไปด้านในอย่างแรง หัวไชเท้าทั้งสองพลันชะงักค้าง ไม่นานก็มีเสียงตะโกนดังลั่นออกมาจากด้านในห้อง ไอ้ตัวดีที่ไหนเอาก้อนหินมาทุบหน้าต่างบ้านของข้า เจ้าตัวก่อเรื่องทั้งครู่พลันหันหลังวิ่งหนีสุดกู่ทันที ประตูห้องเปิดออกมาอย่างดังป้ารูปร่างอวบอ้วนเอวกลมกลิ้งคนหนึ่งวิ่งออกมาสองมือเท้าสะเอวแล้วอ้าปากตะโกนว่า ใครขว้างก้อนหินเข้ามา เมื่อเห็นว่าไม่มีใครตอบนางจึงพูดด้วยความโกรธว่า อย่าให้แม่จับได้เชียว แม่จะลอกหนังพวกเจ้าออกมา3ชั้นเลย คอยดู หัวไชเท้าทั้งสองคนวิ่งหักเลี้ยวไปหลบอยู่ข้างหลังมุมหนึ่งได้ทันแบบอุด หัวไชเท้าทั้งสองคนวิ่งหักเลี้ยวไปหลบอยู่หลังมุมหนึ่งได้ทันแบบหวุดหวิดพอดี แอบชะโงกหัวมองย้อนกลับมาในลานหน้าบ้าน พลางหายใจอย่างโล่งอก ดูเหมือนว่าฟางมามาจะอ้วนขึ้นอีกแล้วนะ ไปซ่านเป่าหดศีรษะเล็กๆของเขากลับมาแล้วพยักหน้าสนับสนุน ใช่สิ แม่ของข้าเป็นคนเลือกกินนี่นะ อะไรที่นางไม่ชอบกินก็ยกให้ฟางมามาทั้งหมด ไม่อ้วนสิแปลก ไปซ่านเป่าก้มหน้าลงมองหนังสติ๊กในมือแล้วอุทานขึ้นว่า อันนี้น่าทึ่งมากจริงๆ เจ้าทำได้ยังไงเนี่ย ข้าไม่ได้ทำ แต่เป็นเพื่อนให้มา หม่านเป่าหยิบหนังสติ๊กอีกอันออกมาจากกระเป๋าผ้าแล้วกระซิบขึ้นว่า ข้าก็มีอีกอันหนึ่ง เจ้าอย่าทำหายนะ ถ้าหายนี่ ข้าจะไม่แบ่งของข้าให้เจ้าหรอกนะ ไม่มีทางทำหายอย่างแน่นอน ไปซ่านเป่าถามขึ้นอย่างกระตือรือร้นและอยากรู้อยากเห็นมาก ว่าแต่เพื่อนของเจ้าเป็นใคร สายหนังสติ๊กนี่ทำมาจากอะไร เขาบอกว่ามันทำจากวัสดุ P2 แถวบ้านเราไม่มีหรอก อย่าไปสนใจเลย แน่นอนว่าหนังสติ๊กสองอันนี้เป็นของขวัญที่หม่านเป่าได้รับจากโม่ฉงจิน ศาสตราจารย์แพทย์ที่เป็นเหล่าซือของนางนั่นเอง เนื่องจากเหล่าซือต้องการร่วมมือกับหม่านเป่าอย่างราบรื่น เขาจึงอ่อนโยนและมีความเป็นมิตรกับนางมากขึ้น แน่นอนเมื่ออยากเป็นมิตรต่อกันให้มากขึ้น ก็ต้องสร้างความสัมพันธ์ส่วนตัวแบบตัวต่อตัวเสียก่อน ไม่ใช่เอาแต่พูดคุยเรื่องยาเรื่องวิชาการในชั้นเรียนแค่อย่างเดียว แบบนั้นมันแข็งทื่อ เป็นความสัมพันธ์ที่หยาบกระด้านเกินไป ตัวอย่างเช่น หากเขาต้องการศึกษาเรื่องเชื้อโรคบางชนิดในโลกยุคนี้ของหม่านเป่า เขาก็ต้องให้หม่านเป่าเป็นคนช่วยเก็บรวบรวมตัวอย่างชนิดต่างๆให้กับเขา หม่านเป่ายังเป็นแค่เด็กตัวเล็กๆ เมื่อผู้อื่นปฏิบัติต่อนางเป็นอย่างดี นางก็มีความสุข และเมื่อหม่านเป่ามีเรื่องไม่สบายใจ นางก็จะพูดออกมาอย่างง่ายดายเมื่อถูกอีกฝ่ายเอาใจและเอ่ยถาม อย่างเช่น เมื่อหม่านเป่าบอกว่ามีเพื่อนสนิทที่ดีคนหนึ่งกำลังจะเดินทางไกล แล้วจุดหมายปลายทางก็มีคนเลวๆหลายคนรอคอยที่จะรังแกเขาอยู่ นางจึงต้องการซื้ออาวุธเพื่อให้เขาใช้ป้องกันตัวเอง แต่หลังจากค้นหาในห้างสรรพสินค้า นางกลับพบว่าอันที่ถูกที่สุดคือแท่งช็อตไฟฟ้า มันยังเป็นอาวุธประเภทป้องกันตัวจากคนร้ายโดยเฉพาะ และหากเป็นอาวุธที่มีระดับสูงกว่านี้ ก็หาในห้างสรรพสินค้าไม่ได้ด้วยซ้ำ อันที่จริง นางแค่ต้องการซื้อหนังสติ๊กสักอันเท่านั้นเอง แต่ดูเหมือนว่าผู้คนในโลกอนาคตจะไม่เล่นหนังสติ๊กกันแล้ว ของเล่นแบบนี้แทบไม่มีเอาเลย เคอบอกหม่านเป่าว่าเด็กๆในโลกอนาคตจะเล่นกันแต่รถบินได้ สเก็ตบอร์ดบินได้ หรือหุ่นยนต์จิ๋ว เพราะโลกยุคนั้นเต็มไปด้วยเครื่องจักรและหุ่นยนต์ แน่นอนว่าจะไม่มีอาวุธขนาดเล็กที่ถือเล่นในมืออย่างหนังสติ๊ก ในที่สุด หลังจากหม่านเป่าวาดภาพและอธิบายหลักการทำงาน ให้กับศาสตราจารย์แพทย์ผู้เป็นเหล่าซือฟังแล้ว เหล่าซือก็ลงมือทำหนังสติ๊กด้วยตนเอง แล้วส่งให้กับนางสองอัน เนื่องจากเนื้อหาทางเทคโนโลยีของหนังสติ๊กไม่ได้ซับซ้อนอะไร และเป็นสิ่งที่มีอยู่ในยุคสมัยนี้ของหม่านเป่า สารานุกรมหลักจึงไม่เก็บภาษีการส่งผ่าน และปล่อยหนังสติ๊กสองอันให้หม่านเป่าทันที หม่านเป่าแอบลองใช้ด้วยตัวเองมากแล้ว แต่นางไม่ได้ดึงจนสุดแรงและไม่ได้ยิงใส่วัตถุใดๆ นางคิดแค่เพียงว่าสายหนังสติ๊กแบบนี้ดึงได้ง่ายกว่าปกติมาก แต่นางไม่คิดเลยว่ามันจะทรงพลังได้ขนาดนี้ เด็กทั้งสองจึงอดไม่ได้ที่จะพูดขึ้นว่า มีหน้าล่ะ ตำราจึงจัดให้หนังสติ๊กเป็นอาวุธลับ ที่แท้หากเราสร้างมันขึ้นมาดีๆ มันก็ร้ายกาจได้นี่เอง พอมีอาวุธติดตัว ไปซ่านเป่าก็มั่นใจมากขึ้น เขาเก็บหนังสติ๊กยัดเข้าไปในอกเสื้อเรียบร้อยและกล่าวว่า เจ้าไม่ต้องเป็นห่วงนะ มีสิ่งนี้แล้วข้าจะไม่ถูกใครรังแกแน่นอน ดีเลย แต่จำไว้นะห้ามยิงใส่ตาคนเด็ดขาด ไปซ่านเป่าจับมือหม่านเป่าอย่างไม่เต็มใจแล้วพูดอย่างอาลัยขึ้นว่า พรุ่งนี้ข้าจะเดินทางแล้ว เจ้าจะมาส่งข้าไหม เจ้าจะไปเมื่อไหร่ ข้าจะขอหยุดเรียนไปส่งเจ้าเอง ไม่ต้องถึงขนาดขอลาหยุดเรียนเลย ท่านย่าบอกว่าพวกเราจะออกจากบ้านเช้ากว่าตอนที่ข้าต้องไปโรงเรียนตามปกตินิดหน่อย เพราะตอนเที่ยงเราต้องหยุดพักสัก1หรือ2ชั่วยาม เพื่อหลีกเลี่ยงแสงแดดที่แผดเผา งั้นพรุ่งนี้ข้าจะตื่นแต่เช้าไปส่งเจ้าเอง ระหว่างทางเจออะไรสนุกสนุกหรือเจอของอร่อยอร่อย เจ้าก็บอกข้าด้วยนะ ในอนาคตที่ข้าเดินทาง ข้าจะได้ลองกินพวกมันดูบ้าง ไม่มีปัญหา ข้าจะเขียนจดหมายถึงเจ้า ว้าว เยี่ยมมากเลย หม่านเป่าคิดอยู่ครู่หนึ่งแล้วพูดว่า ถ้าเจ้าส่งจดหมายมาที่หมู่บ้านไม่ได้ เจ้าก็ส่งจดหมายไปที่จวนของฟู่เซียนลิ่งผู้พิพากษามณฑลก็ได้นะ และข้าจะบอกพี่สาวรองฟู่ให้ช่วยเก็บจดหมายเอาไว้ และข้าจะบอกให้พี่รองของข้ารับจดหมายกลับมาให้ข้าทีหลัง ไม่ต้องหรอก ข้าจะเขียนจดหมายถึงเจ้าพร้อมกับจดหมายที่เขียนถึงไปเอ้อหลาง เมื่อถึงเวลานั้น ก็ให้บ่าวรับใช้ส่งจดหมายของเจ้าไปที่บ้านของเจ้าก็ได้โดยตรง ตอนที่ 316 บอกลา เมื่อต้องออกไปด้านนอก ท่านย่าจะต้องส่งจดหมายถึงท่านลุงไปอย่างแน่นอน ถึงตอนนั้นเขาก็จะอ้างว่าต้องการส่งจดหมายถึงไปเอ้อหลางบ้าง แล้วค่อยสอดจดหมายของหม่านเป่าไว้ข้างในจดหมายของไปเอ้อหลาง แค่นี้ก็ส่งจดหมายหาหม่านเป่าได้แล้วเช่นกัน แน่นอนว่าหม่านเป่าก็รู้เรื่องนี้ดี หัวไชเท้าทั้งสองมองหน้ากันแล้วพากันหัวเราะคิกคัก เมื่อย่าหลิวซื่อและเจิ้งซื่อผู้เป็นแม่ของไปซ่านเป่า เดินผ่านพวกเขาไปดูรถม้าที่เตรียมไว้ ทั้งคู่จึงเห็นเด็กสองคนจับมือกันหัวเราะคิกคักอะไรบางอย่างอยู่ด้วยกัน ย่าหลิวซื่ออดไม่ได้ที่จะหยุดมองเล็กน้อย เจิ้งซื่อผู้เป็นแม่มองเห็นเด็กทั้งสองคนเช่นนั้น จึงถอนหายใจออกมาแล้วกล่าวว่า ยากที่ซ่านเป่าจะมีเพื่อนได้สักคน พอจากกันก็ต้องเสียใจอย่างมากแน่นอน ย่าหลิวซื่อเหลือบมองลูกสะใภ้เล็กน้อยและพูดว่า ไปแค่เดือนเดียว ไม่ใช่ว่าไปแล้วไม่กลับมาเสียเมื่อไหร่กัน มันก็ค่อนข้างนานเหมือนกันนะเจ้าค่ะท่านแม่ แม้แต่ข้ายังรู้สึกใจหายเลย นับประสาอะไรกับพวกเขาสองคนที่ยังเป็นเด็กน้อย ย่าหลิวซื่อไม่รู้จะพูดอะไรกับลูกสะใภ้คนนี้ดีแล้ว นางจึงหันไปหลีตามองเด็กสองคนที่จับมือกล่าวคำร่ำลากันอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนจะก้าวเดินต่อไป ไปกันเถอะ หนทางไปหลงโจวไม่ใกล้ ต้องเดินทางยาวไกล คราวก่อนที่พวกเราโยกย้ายมาที่นี่อย่างรีบร้อน สิ่งของต่างๆยังเตรียมไม่พร้อมก็ต้องออกเดินทางแล้ว คราวนี้เราต้องเตรียมตัว จัดหาสิ่งของเตรียมพร้อมให้ดี เจิ้งซื่อผู้เป็นสะใภ้กล่าวตอบรับอย่างเชื่อฟัง ตระกูลไปของย่าหลิวซื่อเลี้ยงม้าไว้เพียง2ตัว ส่วนบ้านของนายท่านไปก็เลี้ยงม้าไว้2ตัวเช่นกัน และนายท่านไปก็ยินดีที่จะให้ย่าหลิวซื่อยืมม้าของเขาได้ตัวหนึ่ง ย่าหลิวซื่อครุ่นคิดดูแล้วจึงไม่ปฏิเสธ ยกเว้นรถม้า3คันแล้ว รถคันอื่นๆล้วนลากด้วยลา คราวนี้ย่าหลิวซื่อกลับไปหลงโจวด้วยความตั้งใจ ที่จะแสดงอำนาจให้ตกตะลึงและโอ้อวดไปซ่านเป่าอีกด้วย นางจึงนำสิ่งของต่างๆติดตัวไปมากมาย ส่วนใหญ่เป็นของกินของใช้ระหว่างเดินทาง ย่าหลิวซื่อจะไม่ยอมให้ตัวเองต้องอดอยากกินอยู่อย่างลำบากไปตลอดทางอย่างแน่นอน นับประสาอะไรกับหลานชายสุดที่รักของนาง นางจะไม่ยอมให้เขาต้องลำบากเป็นแน่ ส่วนที่เหลือเป็นของขวัญที่จะนำไปมอบให้ญาติสนิทมิตรสหาย มีทั้งของมีค่าที่ดูดีและใช้ประโยชน์ไม่ได้มากเท่าไหร่ และของพื้นเมืองธรรมดาธรรมดา ใช้เป็นของฝากง่ายๆ สิ่งของเหล่านั้นบรรทุกเต็มเกวียนลาถึง3คัน หลังจากนั้นจึงเข้าเมืองมณฑลไปว่าจ้างผู้คนจากสำนักคุ้มภัยมาทำหน้าที่คุ้มกันขบวนในการเดินทาง เมื่อเทียบกับครั้งก่อนที่พวกเขาลี้ภัยอย่างทุลักทุเล มายังหมู่บ้านชีหลี่ด้วยความอับอายแล้ว การกลับไปครั้งนี้มันดูยิ่งใหญ่กว่าและสะดวกสบายกว่ามาก ทั้งจวนตระกูลไปของย่าหลิวซื่อ นอกจากคนงานระยะยาวคนหนึ่งที่เหลืออยู่ เพื่อดูแลพืชผลไร่นา คนรับใช้ชรา2คน และสาวใช้น้อยอีก2คนที่เหลืออยู่เฝ้าบ้านด้านหลัง คนที่เหลือทั้งหมดก็ติดตามไปกับขบวนของย่าหลิวซื่อที่มุ่งหน้ากลับหลงโจว หม่านเป่าบอกเวลาให้เคอเคอเป็นพิเศษ ย้ำชัดให้ช่วยปลุกนางในวันพรุ่งนี้ เมื่อหม่านเป่าขยี้ตาตื่นขึ้นมาอย่างงัวเงีย ก็รีบยื่นขาสั้นๆลงจากเตียง เปลี่ยนเสื้อผ้าเตรียมตัวออกจากบ้าน กว่าจะมาถึงทางเข้าหมู่บ้าน ภายใต้แสงสลัวของยามเช้า หม่านเป่าค่อยเห็นรถม้า3คันและเกวียนลา3คัน เรียงแถวค่อยๆต้วมเตี้ยม ข้ามสะพานมาจากอีกฟากฝั่งของแม่น้ำ หม่านเป่าจ้องมองขบวนรถนิ่งงัน ไปซ่านเป่าที่อยู่ในรถม้าคันแรกเองก็เห็นหม่านเป่าจากทางหน้าต่างรถม้า เขาจึงโบกมืออย่างตื่นเต้นทันที เมื่อรถม้ามาตรงหน้าหม่านเป่าโดยที่ยังจอดไม่สนิท เขาก็รีบกระโดดลงไปแล้ว ไปซ่านเป่ากล่าวว่า ข้ารอเจ้าอยู่ที่บ้านตั้งนานไม่เห็นเจ้ามา ข้าคิดว่าเจ้าจะไม่มาส่งข้าแล้วเสียอีก เป็นไปได้อย่างไร ข้าสัญญากับเจ้าแล้วว่าจะมาส่งเจ้า ข้าก็ต้องมาอยู่แล้ว แต่ถ้าข้าไม่มาจริงๆ มันต้องเป็นเพราะว่าข้าหลับเพลินเกินเวลา ข้าไม่ได้ตั้งใจไม่มาแน่ๆ ข้ารู้ แต่ถ้าเรื่องสำคัญอย่างการมาส่งข้าออกเดินทาง เจ้ายังหลับเพลินเกินเวลาได้ละก็ นั่นแสดงว่าเจ้าไม่ได้ใส่ใจจะมาส่งข้าน่ะสิ พูดแบบนั้นก็ไม่ได้หรอก ถ้าบังเอิญหลับเพลินเกินเวลาจริงๆ มันก็แค่แสดงให้เห็นว่าการนอนสำหรับเด็กสำคัญกว่าการมาส่งเจ้าออกเดินทางเท่านั้นเอง เด็กสองคนยืนอยู่ด้านข้าง โต้แย้งกันด้วยเรื่องไร้สาระ ในขณะที่รถมาทั้ง6คันกำลังจอดรอพวกเขาโต้แย้งกันอยู่ หม่านเป่าเหลือบมองขบวนรถและถอนหายใจ เหมือนผู้ใหญ่ตัวน้อยๆ ช่างเถอะช่างเถอะ ข้าจะไม่รบกวนเวลาเดินทางของเจ้าแล้ว ถ้าเจ้ายังไม่รีบออกเดินทางตั้งแต่ตอนนี้ เกรงว่าเจ้าจะถึงจุดแวะพักไม่ทันก่อนเที่ยงแน่นอน หม่านเป่าปลดกล่องหนังสือบนหลังวางลง แล้วหยิบห่อกระดาษ3ห่อออกมายื่นส่งพวกมันให้กับไปซ่านเป่าแล้วพูดว่า นี่คือแป้งอบที่พี่สะใภ้ใหญ่ของข้าอบให้ในตอนเช้า มันมีไข่และผักอยู่ในนั้นด้วย รับประกันได้ว่าต้องอร่อยมากๆสำหรับเจ้า ท่านย่าหลิวและคนอื่นๆนะ ไปซ่านเป่ารับห่อกระดาษมาจากมือของหม่านเป่า และพบว่าห่อกระดาษนั้นยังอุ่นร้อนอยู่ เห็นได้ชัดว่าเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆ เขารู้สึกซาบซึ้งใจเล็กน้อย พูดอย่างเคร่งขรึมขึ้นว่า รอข้ากลับมานะ ข้าจะขึ้นภูเขาไปขุดฝูหลิงกับเจ้าเอง ไปซ่านเป่าหยุดพูดเล็กน้อยก่อนจะพูดต่อว่า ฝูหลิงที่ขุดได้ทั้งหมดยกให้เจ้า ข้าจะไม่ขอแบ่งกับเจ้า เมื่อหม่านเป่าได้ยินอย่างนั้นนางก็ดีใจมาก โบกมือแล้วพูดว่า เจ้าใจดีจริงๆ และข้าจะรอให้เจ้ากลับมา ไปซ่านเป่ากล่าวว่าไม่มีปัญหา ไปซ่านเป่าจึงปีนกลับขึ้นไปบนรถม้า ยื่นส่งห่อกระดาษในมือให้ท่านย่าของเขา และฟุบตัวเกาะอยู่ที่ขอบหน้าต่างรถม้าโบกมืออำลาหม่านเป่า หม่านเป่าเองก็โบกมือให้กับเขา และมองดูรถม้าเคลื่อนไปข้างหน้าอย่างช้าๆ ตามด้วยรถลาที่อยู่ด้านหลัง ขบวนรถเคลื่อนตัวออกไปไกลเรื่อยๆ หม่านเป่ายืนอยู่ตรงทางแยก และมองดูพวกเขาต้วมเตี้ยมคดเคี้ยวไปข้างหน้า ก่อนที่จะหายลับไปจากสายตาหลังจากนั้นเป็นเวลานาน หม่านเป่าก้มหน้าด้วยความเศร้าใจ สะพายกล่องหนังสือขึ้นหลังไปโรงเรียน ตอนนี้ยังเช้าอยู่มากและไม่มีใครมาโรงเรียนตั้งแต่เช้าขนาดนี้ หม่านเป่าเหลือบมองไปที่นั่งของไปซ่านเป่า นางวางกล่องหนังสือของตัวเองลงและนั่งที่ของเขาทันที จากนั้นนางก็นั่งลงในตำแหน่งที่นั่งของตนเองและค้นพบว่า เมื่อไม่มีไปซ่านเป่านั่งอยู่ข้างๆก็ดีเหมือนกัน ที่นั่งกว้างขึ้นมาก กล่องหนังสือก็ไม่ต้องวางไว้ข้างเท้าอีกแล้ว ต่อไปอยากจะเหยียดเท้ายังไงก็ได้ทั้งนั้น หม่านเป่าหัวเราะคิกคัก แล้วหยิบแป้งอบที่เหลืออยู่ในกล่องหนังสือออกมา หยิบหลอดไม้ไผ่ที่ใส่น้ำอุ่นออกมาด้วย นางนั่งกินแป้งอบกับน้ำอุ่นอย่างสบายใจ มันอร่อยมาก เพียงแต่ว่าพอกินเสร็จแล้วก็อดที่จะเหงาอีกครั้งไม่ได้ ถ้าไปซ่านเป่าอยู่ด้วย นางยังสามารถคุยกับเขาเรื่องรสชาติของแป้งอบได้ ตอนนี้เขาออกเดินทางไปแล้ว นางทำได้แค่นำคำพูดที่อยากจะพูดกับไปซ่านเป่าเก็บเอาไว้ในใจ หม่านเป่าหยิบหนังสือออกมาอ่านอย่างเหงาเหงา ตามหลักแล้วเมื่อไปซ่านเป่าจากไป หม่านเป่าน่าจะมีเวลาว่างไปหาฝูหลิงบนภูเขากับโจซื่อหลางพี่ชายสี่และคนอื่นๆในบ้านได้ แต่2 วันติดต่อกันแล้ว ที่หม่านเป่าหมกตัวอยู่ในห้องนอนของตัวเอง ทั้งทำการบ้านทั้งหมดทบทวนบทเรียน ไม่มีวี่แววว่าจะพูดถึงเรื่องขึ้นเขาอะไรเลย กลับกลายเป็นว่ามีคำขอให้ทุกคนนำของบางอย่างจากภูเขากลับมาให้นางด้วย อะไรบางอย่างเช่น เห็ดป่า ดินที่เห็ดป่างอกออกมา ดอกไม้และพืชต่างๆ ไม่รู้ว่าเจ้าตัวน้อยจะต้องการสิ่งเหล่านี้ไปเพื่ออะไร กระทั่งถึงวันที่3โจซื่อหลางพี่ชายสี่ก็ทนไม่ไหวอีกแล้ว เขาจงใจเลือกเวลาที่หม่านเป่าเลิกเรียนกลับบ้าน รีบวิ่งเข้าไปเกาะขอบหน้าต่างห้องของหม่านเป่า ยืดคอมองเข้าไปในห้องร้องถามผ่านกรอบหน้าต่างว่าหม่านเป่าเกิดอะไรขึ้นกับเจ้า ช่วงนี้เซียนเซิงสั่งการบ้านเยอะมากหรือ ก็ไม่เท่าไหร่ หม่านเป่าทำปากยื่นตอบพี่ชายสี่กลับไปทั้งๆที่ก้มหน้าก้มตาเขียนหนังสือไม่เงยหน้าขึ้นมองพี่ชายสี่เลยแม้แต่น้อย ส่วนใหญ่เป็นเพราะต้องจดบันทึกและยังต้องทบทวนเนื้อหาอีกไม่น้อย ไม่เพียงแต่ต้องจดบันทึกในชั้นเรียนของจวนเซียนเซิงเท่านั้น แต่ต้องจดบันทึกในห้องเรียนแพทย์ด้วย ไม่เพียงแต่ต้องทบทวนตำราเรียนในห้องเรียนของจวงเซียนเซิง แต่ยังต้องทบทวนตำราทางการแพทย์ที่เรียนในห้องเรียนแพทย์ด้วยเช่นกัน โดยเฉพาะหนังสือทางการแพทย์เหล่านั้น มีหลายสิ่งให้จดจำเยอะมาก นางคิดว่ามันยากกว่าการเรียนในชั้นเรียนของจวนเซียนเซิงกว่า10เท่าตัว ช่วงนี้หม่านเป่ากำลังศึกษาเรียนรู้เกี่ยวกับโครงสร้างของร่างกายมนุษย์ เหล่าซือโม่หาภาพจำลองโครงสร้างของร่างกายมนุษย์มาให้นางหนึ่งชุด ซึ่งไม่เพียงแสดงเส้นลมปราณและจุดฝังเข็มของมนุษย์เท่านั้น แต่ยังรวมถึงการแสดงตำแหน่งของอวัยวะภายในทั้ง5ด้วย และที่สำคัญที่สุด คือภาพจำลองนี้เป็นภาพเคลื่อนไหว เมื่อนางแตะจุดใดจุดหนึ่ง เส้นลมปราณและหลอดเลือดในบริเวณนั้นจะเริ่มทำงานเกิดการเคลื่อนไหว ทำให้นางสามารถทำความเข้าใจกับการทำงานของมันได้ง่ายขึ้น หม่านเป่ารู้สึกแปลกใจมากกับภาพจำลองนี้ แต่จุดฝังเข็มและเส้นลมปราณเหล่านั้นจดจำได้ยากจริงๆ ในวันหนึ่งหนึ่งหม่านเป่าจดจำได้เพียง10จุดเท่านั้น และยังต้องเชื่อมโยงพวกมันเข้าด้วยกันอีก ก็ไม่รู้เหมือนกันว่านางจะต้องใช้เวลาเรียนรู้เรื่องเหล่านี้ไปอีกนานแค่ไหน เห็นได้ชัดว่าโจซื่อหลางพี่ชายสี่ไม่พอใจกับคำตอบนี้เป็นอย่างมาก แล้ววันนี้เจ้าจะเขียนให้จบได้ไหม จบแน่นอน ถึงแม้จะใช้ความพยายามมากสักหน่อย แต่ย่อมเขียนจบได้อย่างไม่มีปัญหา นั่น หลังเขียนจบแล้วยังมีเวลาเหลืออีกไหม ตอนนี้หม่านเป่าเข้าใจแล้ว นางเงยหน้าพูดปากยื่นออกไปว่า เพซี่ ถ้าพี่มีอะไรก็พูด พูดออกมาตรงๆ อย่ามัวแต่เลี้ยวโค้งตีวงกว้างเกินไป ระวังจะแหกโค้งลงไปนอนยิ้มกับรากหญ้า นั่นไง น้องสาวข้า น้องสาวตัวจริงกลับมาแล้ว โจซื่อหลางพี่ชายสี่ยื่นหน้าเข้ามาในกรอบหน้าต่างห้องของหม่านเป่ามากขึ้น ส่งเสียงหัวเราะฮีฮาอย่างเอาใจก่อนจะพูดขึ้นว่า น้องเล็ก เจ้าจำฝูหลิงบนภูเขาไม่ได้แล้วเหรอ พวกมันฝากมาบอกว่าคิดถึงเจ้าจะแย่แล้วนะ คิดถึงข้าหรือ พวกมันอยากให้ข้าไปขุดพวกมันหรือไง ใช่ นั่นแหละตรงประเด็น โจซื่อหลางพี่ชายเสี่ยวรีบพยักหน้าหงึกงักอย่างจริงจัง ลอยหน้าลอยตาตอบอย่างมีเหตุผลว่า พวกมันก็ต้องการเห็นแสงตะวันเหมือนกันนะ พวกมันคงอยากแสดงบทบาทของพวกมันในโลกมนุษย์แห่งนี้แล้วล่ะ ไม่มีใครอยากจะอยู่ใต้ดินนั้นมืดมิด ข้าจึงคิดว่าฝูหลิงก็เหมือนกันนั่นแหละ
ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับตอนนี้ นิยายทุกเรื่องที่เอามาอ่านลงในช่อง10ทิศ เราได้ทำการขออนุญาตผู้เขียนหรือผู้แปลแล้วนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ